สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ หรือเป็นการเลือกชุดไพ่นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 นะคะ ชุดทำดีสมหวัง ชุดที่ 2 ชุดหมายเลข 2 เนี่ย ไพ่ทาโร่เดลานุย ชุดที่ 3 นะคะ Golden Dawn ชุดที่ 4 จุดเทียนแสนสุขค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 ชุด เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่า มีคนแอบรักฉันไหม มีคนแอบรักฉันไหม จะมีใครมาสารภาพรักกับฉันไหม นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 ชุดค่ะ เอจะให้เวลาท่านแป๊บหนึ่งนะคะ จะให้เวลาท่านแป๊บหนึ่ง ให้ท่านเลือกมา 1 ชุดค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุด มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ทีมหมายเลข 1 ค่ะ ชุดไพ่ชุดทำดีสมหวังของอาจารย์สมบูรณ์สุขวณิช มีคนแอบชอบไหม มีคนแอบชอบฉันไหม มีนะ 4 คน มีคนแอบชอบคุณ 1 2 3 4 เขาจะมาสารภาพรักไหม No เขาแค่เล่นๆ แก๊งเด็ก แก๊งเด็กแฟนฉัน เพื่อนคนเนี้ยเขาสนใจคุณ อีกที่เหลืออีก3คนชอบตามเพื่อน มีคนนึงอ่ะสนใจคุณ อีก3คนก็มีอารมณ์ร่วมกันชอบ เขาจะมาสารภาพรักกับคุณไหม ไม่ เขามองว่าคุณน่ะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรง เขามองว่าคุณน่ะ มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เป็นคนสุขภาพไม่แข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่ เขามองว่าคุณน่ะแก่นะ แล้วก็ เป็นคนเก็บตัว เป็นคนที่อายุมาก แล้วก็เก็บตัว เป็นคนใช้เงินประหยัด การที่เขาจะจีบคุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเสี่ยง เหมือนคนเล่นกายกรรมน่ะ เนี่ย เป็นการเล่นกายกรรมน่ะ ถ้าเดินแบบผิดนิดนึงก็ตกอะ เขาอยากจะศึกษาเรียนรู้ไปก่อน แก๊งเด็กซนเนี่ย ต้องการที่จะศึกษาคุณน่ะ เหมือนเด็กที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนพวกแบบ เด็กๆอ่ะ เหมือนพวกเด็กๆอ่ะ ก็เหมือนพวกเด็กๆอะที่ว่าแบบ ก็เหมือนพวกเด็กๆที่ว่า มีความสนใจใคร่รู้ในเพศตรงข้าม มีความสนใจ มีความใคร่รู้ มีความสนใจ อยากจะรู้ อะไรแบบเนี้ย เขาสนใจคุณน่ะ แต่ว่า เขาสนใจคุณ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึก เหมือนเพศตรงข้าม ให้ความสนใจกับแม่ค้าสวยๆ มันเป็นความสนใจ มันเป็นความสนใจ แต่ว่าไม่ใช่ความรู้สึกที่ ลึกซึ้ง ไม่ใช่ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง หรือมากพอที่จะ อยากได้มาเป็นคู่ มีคนสนใจคุณน่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้คิดที่จะ เข้ามาจีบคุณน่ะ มันก็เหมือนเด็ก เหมือนเด็ก เหมือนแก๊งเด็กซนชอบนางงามจักรวาลน่ะ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือผู้หญิงสวยใครก็ชอบ แต่พวกนี้ก็ไม่ไปจีบหรอก เขาอาจจะมองแค่ว่าคุณน่ะ ในความรู้สึกของเขาอ่ะ คุณ เป็นคนที่น่าสนใจอ่ะ คุณเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ว่ามันไม่มากพอ หรือว่าเขาชื่นชมคุณในฐานะที่คุณน่ะ เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้ เขาอาจจะชื่นชมคุณในฐานะที่ว่าคุณน่ะ เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความรู้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไม่มีอะค่ะ เรามาดูทีมที่2กันนะคะ ทีมที่2ไพ่เดลานุยนะคะ แม่มดกับกระจกวิเศษ นางฟ้า แม่มด ผู้หญิงเป็นได้ทั้งแม่มดและก็นางฟ้า ไพ่ราชินี ราชินีแฟชั่น หนุ่มรูปหล่อ ราชาเหรียญ 8ถ้วย Nine of Cups Nine of Wands มีคนมาสารภาพรักค่ะ มี บางครั้งอ่ะ คุณก็สวยเหมือน นางฟ้า ในบางครั้งอ่ะ คุณก็ สวย แบบร้ายๆ อะไรแบบเนี้ย ในสายตาเพศตรงข้ามเนี่ย คุณเป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่สวย เป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่สวย แล้วก็ เขาก็อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ มีคนมาแอบรักแอบชอบคุณค่ะ มีคนมาแอบรักแอบชอบคุณน่ะ มี น่าจะประมาณ3คนได้อะ ประมาณ3อะ คนที่มาแอบรักแอบชอบคุณเนี่ย เขาชอบที่ว่าคุณน่ะ มีความมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ เขารู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ไม่เปิดใจยอมรับใครง่ายๆนะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยไม่เปิดใจที่จะรับรักใครง่ายๆ เพราะว่าในอดีตเนี่ย คุณน่ะ เคยผิดหวังในความรักมาก่อน ในอดีตคุณเคยอกหักผิดหวังจากความรักมาก่อน จะมีคนมาสารภาพรักกับคุณ เพราะว่าชื่นชมในตัวคุณค่ะ ชื่นชมในความสามารถ คุณถูกใจเขา เขาถูกใจคุณน่ะ เขาชอบคุณที่คุณน่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนแต่งตัวเก่ง เป็นคนหล่อ เป็นคนสวย ในบางครั้งคุณก็ ใจดี ในบางครั้งคุณก็เหมือนแม่มด เขารู้ว่าคุณน่ะ ไม่เปิดใจ แต่ว่าจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณแน่นอน จะมีคนมาสารภาพรักกับคุณแน่นอน เขารู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนไม่เปิดใจรับใครง่ายๆ คุณเป็นคนที่ มีความหลังที่เจ็บปวดในเรื่องความรัก เขารู้ว่าคุณน่ะ ไม่เปิดใจ รับใครง่ายๆ แต่ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ผิดหวังในความรักมาเยอะ คนคนนี้อกหักผิดหวังในความรักมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่แคร์ ถ้าจะต้องเจ็บแล้วเจ็บอีก เขารู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนไม่เปิดใจนะ แต่เขาไม่แคร์ไง เพราะเขาอ่ะอกหักมาหลายครั้ง เขาเคยเจ็บช้ำเสียใจมาหลายครั้ง ถ้าคุณจะปฏิเสธเขาเนี่ย เขาก็จะเดินหันหลังไป อันเนี้ยเป็นไพ่ใบเนี้ยมันเป็น Knight of Cup ไพ่ใบนี้ตามความหมายของทารอตน่ะก็หมายถึงการสารภาพรักนะ ถ้าถามว่าจะมีคนมาสารภาพรักไหมมีแน่นอนค่ะเขาชื่นชมคุณ เขาชื่นชมคุณเขา ถูกใจคุณเขาหลงเสน่ห์คุณคุณสวยคุณร้ายเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นเขาชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นน่ะถึงคุณจะร้ายอ่ะคุณก็น่ารักในสายตาเขาถึงคุณน่ะจะไม่เปิดใจอ่ะถึงคุณจะไม่เปิดใจนะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจอะไรกับใครเลยแต่เขาเข้าใจคุณนะว่าทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้ ก็มีค่ะ ก็มี ภายใน 3-4 เดือนจะมีคนมาสารภาพรักค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่3กันนะคะ เรามาดูทีมที่3กันค่ะ ไพ่ ใช้ไพ่ชุด Golden Dawn Golden Dawn ค่ะ จริงๆไพ่ชุด Golden Dawn เนี่ยเป็นสัญชาติเป็นคนรัสเซียวาดนะส่วนไพ่ ชุดที่2อ่ะไพ่เดรานุยเนี่ยเป็น คนฝรั่งเศสเป็นผลงานของคนฝรั่งเศสอันนี้เป็นผลงานของชาวรัสเซียค่ะ จะมีคนมาสารภาพรักไหม มีคนมาแอบรักแอบชอบไหม มีอยู่แล้วค่ะ มี ประมาณ4คนนะ มีคนแอบรักคุณอยู่อ่ะ ประมาณ4คน คุณอาจจะไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่ มันมีคนมารักมาชอบคุณน่ะ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่อ่ะ เพราะคุณน่ะเป็นราชินี แต่ ถามว่าเขาจะมาสารภาพรักไหม เออ เอว่าเขาไม่ได้มาสารภาพรักนะแต่ว่าเหมือนเขาจะชวนไป เหมือนเขาจะชวนไปมีเซ็กด้วยมากกว่า มันไม่ใช่การสารภาพรักอะแต่เหมือนกับว่า ชวนไปมีอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ย คือชวนไปนอนด้วยอะ อืม มีค่ะมีคนมาชอบคุณอะ4 คนแต่เหมือนเขาจะชวนไปมีเซ็กด้วยมากกว่า เนี่ยได้ไพ่4หมดเลยเนี่ย4 4 4แล้วก็มี เครียดเรื่องเงิน ในอดีตอะคุณอะผิดหวังจากความรักมาก็เยอะนะแต่ว่าคุณอะเป็นคนมีเหตุผลนะเนี่ยไพ่ Justice คุณเป็นคนมีเหตุผลในการ คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมคุณเป็นคนที่มีเหตุผลในการดำเนินชีวิตในอดีตเนี่ยคุณอะผิดหวังจากความรักมาเยอะ แต่คุณก็ พร้อมที่จะหาเงินหาทองดีกว่า มีเพศตรงข้ามชอบคุณอยู่อ่ะ4 คน มีเพศตรงข้ามอ่ะชอบคุณอยู่4 คน มันก็เป็นไปได้นะที่ว่าแบบคุณเองอ่ะอาจจะชอบ ก็ชอบเขาด้วยนะ เนี่ยเหมือนคุณก็ชอบเขาด้วยนะเหมือนคุณก็เทเหมือนเขาชอบคุณคุณก็เทน้ำให้เนี่ยแบ่งให้3 ถ้วยอ่ะมีคนมาชอบคุณอ่ะ4 คนคุณสนใจอยู่3 คนแต่อีก1 คนคุณไม่เอา มีคนมาชอบคุณอ่ะ4แต่คุณชอบแค่แต่คุณไม่ชอบอยู่คนนึงอ่ะ มีคนมาสนใจคุณ4 คนคุณสนใจแค่3มันจะมีอยู่คนนึงอ่ะที่ว่าเหมือนจะชวนคุณอ่ะ เหมือนจะชวนคุณอ่ะไปมีอะไรด้วยอ่ะ เหมือนชวนไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูทีมที่4กันนะคะ เรามาดูทีมที่4กันนะคะ ไพ่ชุด ทำดีเอ้ยไม่ใช่ไพ่ชุดจุดเทียนแสนสุขค่ะ จุดเทียนแสนสุขค่ะ คุณจะได้ เดินทางท่องเที่ยว ใบแรกเนี่ยคุณจะได้เดินทางท่องเที่ยว กับครอบครัว น้องชายน้องสาว ญาติ อาจจะชวนไปทำบุญที่ต่างจังหวัด คุณกำลังมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวญาติของคุณอาจจะชวนคุณน่ะ ไปเที่ยวภูเก็ตน่ะชวนขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวภูเก็ต คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะ คุณน่ะเป็นคนเก่งมีความสามารถมีคนอิจฉาคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นดาวเด่น มือถือไมค์ไฟสองหน้า มือถือไมค์ไฟสองหน้าเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคน โดดเด่นอะไรแบบเนี้ยก็คือคุณเก่งคุณเด่นน่ะตอนเนี้ยสิ่งที่คุณเครียดอ่ะคุณเครียดเรื่องเงิน คุณเครียดเรื่องเงินคุณต้องการมีชื่อเสียง แล้วก็คุณก็คิดอยู่เหมือนกันว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะสุขภาพไม่ดี คุณกำลังคิดว่าคุณจะไปหาหมอเพราะคุณน่ะสุขภาพไม่ดี ป่วยเป็นโรคหัวใจ ในอดีตเนี่ยคุณน่ะอกหักเสียใจนะแต่ว่าคนรักก็มาง้อ ในอดีตผิดหวังจากความรักมาเยอะแต่คนรักก็มาง้อ ในอนาคตเนี่ยคุณจะรวยมากเลยนะ ถ้าคุณน่ะเป็นเซลล์หรือทำธุรกิจเนี่ย ก็จะได้เปอร์เซ็นต์น่ะสมมุติคุณเป็นลูกจ้างบริษัทใช่ไหมเจ้านายคุณเนี่ยเขาก็แบ่งเค้กให้คุณเค้กก็เป็นตัว S ดอลลาร์ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย เจอบล็อกเฟซบล็อกไลน์สาวโสด สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยเจอบล็อกเฟซเจอบล็อกไลน์จากเพศตรงข้าม คนแต่งงานแล้ว เนี่ยเหมือนกับว่าผัวมาง้อคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยผัวมาง้อผู้หญิงก็ทำเป็นหญิงนะแต่ว่าอมยิ้มอะไรแบบเนี้ย คนที่แต่งงานแล้วอ่ะ คนที่มีแฟนแล้วคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคนรักจะมาง้อ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย คนรัก บล็อกเลยเขาบล็อกคุณเลยอะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคนรักเนี่ยบล็อกเฟซบล็อกไลน์เลิกคบเลิกคุย ค่ะ แต่คนที่แบบมีแฟนอยู่แล้วเขาก็จะมาง้อนะเขาอาจจะชวนไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย คุณต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ